เด้อค่ะ มื้อนี้เจอเซียนเตี้ยเนาะ เอาลงบ่ได้
ครับ
เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดี
เซียน
ครับ
ครับ
เตี้ย
ผม
สวัสดีเซียนเตี้ยนะครับ
โอ้
โอ้ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาทางอุดรเนาะครับ
อุดร
มา
อ
ผม
ไกลค่ะมื้อนี้
ืม
ครับ
มาแต่ขอนแก่นค่ะ
ครับผมมาเฮ็ดบุญกฐินครับผม
โอ
มาบุญกฐินก็เลย
้
เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ทางไอ้
อุดรเนาะ
ลานถ้ำเราเนาะ
ค่ะ
ครับลานถ้ำที่เคยมาประจำนะครับผม
สูตรก็เดินดีคือเก่าบ่จ้าบ่พ้อกันโดน
ครับ สูตรก็เดินดี เดินดีครับ
สูตรหรือฝัน
สองสามงวด หลุดงวดหนึ่ง
โอ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม
้ ปา
ครับผมก็เสนอเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ด เขาดีอยู่ได้อล่ะสองสองสามงวดรุดงวดหนึ่ง
ครับ ครับ แม่นครับผม
สามงวดหลุดหนึ่งงวดอย่างนี้แหละครับ
อืม
ครับผม
มันก็มีรุดอยู่ค่ะ
งวดงวดเมื่อกี้เข้าไหมครับ
งวด งวด งวดเมื่อกี้ไม่เข้า เอ๊ย งวดเมื่อกี้เข้า งวดก่อนไม่เข้า
โอ้
เป็นเลขสูตร
งวดงวดเมื่อกี้เข้าตัวไหนครับ
งวด งวดเมื่อกี้ สองสาม
สองสามอืม
แต่แต่ไม่ได้ออกกล้องงวดเมื่อกี้
ครับ
อืม
เราช่อง ช่อง ช่องตัวเองก็บ่ได้ออก
อืม
เป็นหยัง
เพราะว่าเอาเลขฝันมาออก
โอ้
เอาเลขฝันมาออกก่อนว่า
บ่คิดว่ามันสิมาว่าซั่นดอก
ครับบ่คิดว่ามันสิมา เพราะว่าคันเอามาใส่กันหลายอย่างย้านไอ้ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยงงนะครับ
อืม มันบ่เป็นตาออกเด้เนาะสองสามเนาะ
ครับแม่นอยู่ บัดนี้เลข
เซียนเตี้ยก็เลยบ่เอาออก
เลขฝันมัน เลขฝันมันงามทันแหล้วบัดเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยเอาเลขฝันมาให้ เอฟ ซี
งวดนี้ฝันบ่ค่ะงวดนี้
ครับ งวดนี้บ่ฝันครับงวดนี้ เอาสูตรสูตรเดินดีเลยครับผม
มันถ้า เอา <laughs> เอาสูตรเลยบ่ฝัน
สูตรเดินดีเลยงวดนี้
เอาแขนแขน
ครับเอาแคนๆ โอ้ เข้ามาสองตัวท้ายหลายงวดอยู่เดะ สองงวดสามงวดเดะ
ค่ะ
ครับ
คือโดนๆเดี๋ยวพ่อเที่ยเพราะว่าเซียนเตี้ยเพิ่นขายกับข้าวอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า แม่นครับผม
บอกพิกัด เอฟ ซี แหน่ค่ะ
ครับข้างวัดศรีนวลนะครับผม ถนนรอบเมืองนะครับ ผู้ใดไปก็ไปแวะได้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ไปแวะ
กับข้าวแซ่บแซ่บ
แม่น ไปซิมเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่เชื่อ
แต่เบิกทราบก็ไปบ่ฮอดได้แต่เพิ่นมาเฮ็ดให้กินอยู่มันแซ่บนะ
<laughs> ท้าพิสูจน์เด้อพี่น้อง แต่ว่าท้าพิสูจน์นั่นก็คือปากไผปากมันคือเก่าล่ะพี่น้อง
<laughs> แซ่บอยู่
เนาะ เออ ครับ
มื้อนั้นไปอันเซียนปิดร้าน
โอ้ เสียดายอยู่ว่ากลับมาว่าสิมาแวะ
อืม
เตรียมผัดกะเพราไว้ท่าอยู่
โอ้ย กลับมาอัน
<laughs>
ตักว่าตีใดอัน
เออ
บาดนี้เนาะเซียนเตี้ยเปิดจักโมงไปหาจักโมงเพื่อเอฟ
ครับ
ซี แถวนั้นเพิ่นจะ
ตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้วครับผม
ไป
ห้าโมงเช้ายันห้าทุ่มนะครับผม
ป๊าด เอฟ ซี เอ้ย
ครับ ผู้ใดไปทางนั้นเนาะ
รอบดึกก็ได้
แม่น ผู้ใดแวะไปทางนั้นก็แวะไปกินได้นะครับผม
เออ
อือ ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันแหน่
ค่ะ
เอฟ ซี เอ๊ย
คันแม่นเบิกทรัพย์อยู่ใกล้ๆไปกินซุมื้อค่ะ
อือฮึ
พี่น้องกินแล้วมันแซ่บเนาะค่ะ
ครับ
เป็นจั่งใดเนาะงวดนี้เฮ็ดสูตรเดินดี
ครับ งวดนี้กะว่ามาครับผม มาแน่
อืมคิดว่าสิมาอยู่บ่ค่ะ
ๆ มาครับผม เพราะว่ามันเริ่มมาแล้วเดะ
โอ้แสดงว่าเขามันแต่งวดรอบที่แล้ว
ครับ ครับเข้ามางวดรอบที่แล้วแล้วครับผม
โอ
แต่ว่าแต่บ่ได้ออกกล้องซื่อๆ
้
ไปเปลี่ยน
<laughs>
ไปเปลี่ยนเอาเป็นไอ้ความฝัน
เออ
ครับพอดีฝัน ฝันดีนะงวดว่างหั้นนะ คิดว่าเจ้าของฝันดี
บ่ บ่ได้ปล่อยเลขสูตร
บ่ได้ปล่อยเลขสูตรครับ
โอ้
มัน
งวดที่แล้วฝันจั่งใดคือฝันดีแท้
ฝัน แล่นมาออก งวดว่างหั้น
เออ
ฝันว่าเด็กน้อยแหมครับ เด็กน้อยมาอยู่นำ
ค่ะ
เป็นเด็กน้อยแม่ยิง
อืม
เป็นเด็กน้อยแม่ยิงมาอยู่นำ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามา มาอยู่กับลูกสาวนี่แหละ แต่บัดนี้พอเพิ่นอายุสักประมาณหกเจ็ดปี
อืม
ก็เลยว่าสิไปส่งเพิ่น รู้แล้วว่าเพิ่นอยู่ไส
อืม
อยู่ทางจังหวัดตราดไหมครับ ทางทิศตะวันออกไหม
ป๊าดเคยไปบ่
พ่อแม่เพิ่นอยู่ไสว่าซั้น มีความรู้สึกว่าพ่อแม่เพิ่นน่ะอยู่ในทะเลแหม
อ้าวหมายความว่าจั่งใด
มันหมายความว่าจั่งใดกัน อือ
ตามจริงบ่เคยไปเลย
บ่เคยไปครับผม
จังหวัดตาก
อืม แต่ว่าบัดนี้เด็กน้อยออกมาที่ที่เพิ่นมาอยู่นำน่ะ บ่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เดะ
อืม
เกิดมาจากเหมือนกับกระบอกไม้ไผ่หรือว่าไข่อิหยังจักอย่างหนึ่งอะ ครับ พอเกิดมาปุ๊บ ออกมาเป็นโตคนเลยแหม มันก็เลยแปลก
อืม
แปลกในตรงนี้ล่ะ
ออกจากกระบอกไม้ไผ่โอ
<laughs> บัดนี้เลี้ยงเพิ่นจนสิเข้าโรงเรียนนะ
้ อืม
ก็เลย สิไปส่งเพิ่นหาพ่อหาแม่
อืม
แต่บ่รู้ว่าพ่อแม่เพิ่นอยู่ไส แต่ว่าในความรู้สึกเลยครับ ในความรู้สึกตอนนั้นก็คือว่าเหมือนกับว่าเพิ่นอยู่ในทะเล
อืม
เหมือนกับเป็น
อืม
อ่า นาก
อืม
หรือว่าเป็นนางเงือกอิหยังประมาณเนี้ย
อืม
นะ ก็บ่รู้คือกัน แต่มีความรู้สึกว่าเพิ่นอยู่ในทะเลนะครับ
บ่เป็นสายนาคบ่
ครับ ก็เลยไปตี ไปตีเป็นสิบ สิบสี่ สิบสาม สิบแปด <laughs> ครับ เด็กน้อยเนาะ
เออ เห็นเป็นเด็กน้อยเนาะ
ครับแต่ว่าเป็นเด็กน้อยบ่ได้ตีเป็นสี่ครับเพราะว่า
เด็กน้อยจักคนค่ะ
คนหนึ่งกับลูกเจ้าของอีกคนหนึ่ง
มันก็สี่สี่ตัวเซียน
ก็นั่นล่ะแม่ยิงคือกันเดะครับมาอยู่สอง
ผู้หญิงสองคนแหม
ตีบ่เป็น
คนน่ะ ตีบ่เป็นใช่ป่ะ
สี่สี่แล้วเนาะสี่สี่สี่สอง
แต่ว่า อืม ว่าคนหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นลูกเจ้าของ แต่อีกคนหนึ่งออกมาจากเหมือนกับกระบอกไม้ไผ่หรือว่าอิหยังสักอย่างนี่เป็นแม่ยิงอีกจั่งซี้แหม
อื
นะ ก็เลย
ม
ก็เลยตีบ่เป็น้
โอ ย ฝันคิวว่าถามเบิกทรัพย์
เนาะ นั่น
เบิกทรัพย์ฝันน่ะออกสี่สี่โลด
เออ
อันเคยฝันน่ะค่ะ
อืม
ว่ายืนเฮี้ยงกันกับหมู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
ไปซื้ออายุเจ้าของพุ่นน่ะ
เออ
อืม
เออ
บ่เอาสี่สี่ <chuckles>
ไปซื้อสามเจ็ดว่าอายุต้องสามเจ็ดว่าสั่นเพราะว่าหมู่เจ้าของ
อืม
ครับ อัน อันนี้ก็มานำกันสองคนนี่
เลขออกมาสี่สี่เออ
อืม
มานำกันสองคน แต่อีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าเป็นลูกเจ้าของ
เออ
อีกคนหนึ่งเป็นบ่แม่นลูกเจ้าของ แต่ว่ารักคือลูก
หาคือลูกโอ
ครับ ที่ว่าเพิ่นออก้มา
ยกับฝาแฝดเขาต้องเลขเบิ้ลสี่สี่ลูกต่อลูกใส่กันเนาะผู้หญิงกับ
ครับ อืม
อืม
ลูกต่อลูกใส่กัน
ผู้หญิงบัดนี้
โอ้ย
ถ้าเป็น
เราแต่
เสียดายเดะ
ลูกเฮานี่
คิดพ้อ
หมายถึงว่าลูกเฮานี่
ของแต่คิดพ้อ
มีสองคนเอาง่ายๆ
แม่น
ถ้าถ้าฝันว่าลูก
ครับ
มีลูกสองคนก็คือลูกในสองคนต้องเบิ่งว่าผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้ยบ่ตามเบิกทรัพย์มาเสียดายแต่เซียนเตี้ยเนาะ
ครับ ยังบ่
หัวแตะฮอดบางอ้อ
เบิกทรัพย์ฝันดูนะแบบนี้นะมันออกสี่สี่กับสองสี่กับหนึ่งสี่จังซี่นะส่วนมากมันจะออกสี่สี่
อ๋อ ครับ อืม
พอเคยฝันเนาะ
บัดนี้ตีบ่เป็นก็เลยไปเบิ่งในทำนายฝัน
เออ
ว่าเป็นเด็กน้อยแม่ ถ้าฝันเห็นเด็กผู้หญิง
อืม
จะมีเลขหนึ่งกับสามกับแปดว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยไปเอา ไปเอาหนึ่งสามแปด
โอ้ไปจังซั่น
ครับ ครับ ไปเบิ่งในความฝัน บ่ บ่ได้ตีแบบในความคิดเจ้าของนะ
ไปรอบนี้บ่ฝัน
ครับ แล้วนี่บ่ฝัน เอาสูตรมาปล่อยโดยเฉพาะเลยครับผม
อื มเอาสูตรเลยจ้า
สำหรับ ครับ สำหรับสูตรมื้อนี้
สูตร
ยก
ครับเป็น แปดหนึ่งสี่ สามตัวเด้อครับ แปดหนึ่งสี่เนี่ยครับ
อืม
สามหกเก้า นะครับผม สามหกเก้า
สามตัวเข้าดูบ่ค่ะ มันเข้าสามตัวจักเที่ยบ่
สามตัวบ่ใครเข้าแต่ว่ามี มีเข้าอยู่เด้
อืม
ครับมีเข้าอยู่ แต่ว่าสอง สองตัวท้ายนี่เข้าดูอยู่
อืม
ครับงวดนี้เดี๋ยวให้เบิ่งเลยเนาะ
จ้า
เป็นนี่ครับผม สิบสี่เด้อพี่น้อง
โอ
อาจจะสิบสี่หรือว่าหกเก้านะครับผม
้ อืมอืม
ตัวนี้เป็นเด็ดเลขสิบสี่กับหกเก้าเนี่ย
เตียนเตียนยกหมองใส่หมองกลางเออ
ครับสิบสี่กับหกเก้านี่รู้สึกว่า
เดี๋ยวจะแคปไว้
ก็เห็นสูตรเจ้าของออกมาแล้วรู้สึกว่ามักหกเก้าแล้วบัดนี้พี่น้อง กับสิบ
อืม
สิบสี่อาจจะมาสี่อีกหนึ่ง
มากบ่หกเก้าอืม
สิบสี่หกเก้าสำหรับแปดเก้านี่ก็มักเลยครับจับมาใส่กัน
อืม
รู้สึกจับมาใส่กัน
เมื่อกี้เบิกทราบก็ว่าเห็นเลขแปดเก้าอยู่กงใหม่เลยบ่ถ่วงนะเจ๊แดงเห็นหยังก็เก้าสี่
ครับ อืม เก้าสี่เนาะ
มันมันมันเก้าเก้าสี่แปด
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขแปดมันอยู่
ครับ
มันอยู่ข้างก้น
เอาให้พี่น้องไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
อยู่ข้างล่าง
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บางเที่ย ออกสามตัวหน้าสามตัวท้ายครับผม
ว้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ออก
แม่นสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ออกดู
ออกดูอยู่
ครับ นี่ก็พอได้น้ำเพิ่นอยู่คือกันเนี่ย
โอ้ ช่วงนี้จะแม่นว่าสันทอสูตรเนี่ย
ก็เพราะว่า ครับ สูตรนี้จะแม่นครับผม
โอ้เอาขอยกอีกเที่ยเนี่ยค่ะ
ครับ
เอาถ่ายคลิปพี่น้อง
สามตัวหน้าสามตัวท้ายบ่ใครได้ออกคลิปเด้เพราะว่าส่วนมากสิเอาแต่สองตัวท้ายแรกมันที่หนึ่งกับ
บ้า
สองตัวล่าง
โอ้ส่วนมากชอบเลขสองตัว
ครับ แม่นไปจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
โอ้ชุดหยิบลอตเตอรี่นะคะ
จับลอตเตอรี่ไว้ ครับ
วันที่สิบหกเนาะบัดนี้พฤศจิกายน
วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสอบจังตามเนาะ
เป็นแนวทางเท่านั้น ครับผม
สูตรคำนวณเซียนเตี้ยบ่มากกับพานเนาะค่ะนี่กะวิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะเซียน
ครับ ครับวิเคราะห์ตัวเลขครับ
เพิ่นจะคำนวณทุกงวดทุกงวดเลยเนาะค่ะอ่า
ครับผม เสนอเป็นแนวทางแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับจึงใดจึงใดก็ติดตามสายฝนในเครื่องสายฝนแฟนเพจแล้วก็ฟ้าใสผ้ารวยฟ้าใสแฟนเพจน้ำได้อพี่น้องเด้อนอกจากเบิกทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ผ้ารวยกับโอปอแล้วก็ได้
<laughs> ค่ะ
ไป
ไปอุดหนุนน้ำก็ได้
ทางผุนน้ำแน่ <laughs> ไปอุดหนุนน้ำแน่
เออได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณเซียนเตี้ยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะมื้อนี้เดินทางมาไกลมาให้สูตรโดยเฉพาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับผม
เอา เอฟ ซี ก็ชมเป็นแนวทางนะคะ